ด้านไหน
เออเอายังไงกันแน่
เพราะเห็นเราก็ไปหมกมุ่นในครัวค่อนข้างจะ
หมกมุ่นใช้คำว่าหมกมุ่นเลย
เออเออมันคือถ้าไม่ได้ทำอาชีพนักแสดงก็คงไปเรียนเชฟต่อแล้วนะที่จริงคือที่จริงอยาก
อืม
plan ไปเรียนแต่ว่า ไทม์ไลน์มันชนเงี้ยครับผมมันต้องไปยาวประมาณสักแบบ10 เดือนแล้วฝึกงานอีกสัก2 เดือนมันก็จะปีหนึ่งพอดีแล้วเราไม่ได้มี gap ไปก็
มันไปมายังไงถึงแบบไปชอบเข้าครัวเป็นพ่อครัวขนาดนั้นฮะ
เอออยู่ๆถึงเออ
คืออันตั้งแต่รายการนะครับผมที่ไปมาแล้วก็พอจบจากรายการแล้วก็ได้ตอนนั้นได้มีโอกาสทำเป็น chef's table ของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา enjoy อ่ะ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าอาหารมันก็ มันอยู่กับเราตลอดเนาะเรา enjoy ที่จะทำมาเรา enjoy กับการล้างครัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเรา enjoy กับการที่ develop เมนูใหม่ๆออกมาทำ plating ใหม่ๆออกมาอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออเราอินกับมันแหละ
อ่า
ถ้าไม่งั้นพี่ถามแล้วเจมมองอาชีพนักแสดงกับอาชีพเป็นเชฟมันยังไงบ้าง
เนาะ
โอ้ยอาชีพนักแสดง main หลัก main หลักอยู่แล้วครับผมแต่เชฟคือตอนนี้เรียกว่าเป็นงานอดิเรกที่มันสามารถ
เออ
ประกอบอาชีพได้ ในรูปแบบหนึ่งของมันอย่างเงี้ยครับผม
ในเรื่องของการทำอาหารเอา skill มาจากไหนเจมส์เนี่ยเมื่อเราไม่ได้เคยเรียนมาก่อนไม่มีพื้นฐาน basic อะไรมาก่อนการทำอาหารเลย
เรียนเพิ่มเรียนเพิ่ม
เอาจริงเหรอคือเรา
เรียนเพิ่มครับผมเรียนเพิ่มแล้วก็ พอประสบการณ์อย่างเงี้ยผมว่าพอเราได้ไปเจอเชฟได้ไปรู้จักเชฟท่านอื่นอย่างเงี้ยครับผมได้ไปถ่ายรายการเราก็ได้เรียนรู้ trick ใหม่ๆจากเขา
อืม
บางทีเราไปเจอเขาไปอยู่กับเขาเราก็ได้ trick ใหม่ๆขึ้นมามันเราก็เหมือนเราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไป take short course เพิ่มอย่างเงี้ยก็มี
ระวังแนวทางในการเป็น ในสายงานนี้ยังไงบ้างเพื่อสร้างรายได้ให้กับเราอีกทางหนึ่ง
ต่อย
คือผมว่า อย่างแรกคือผมเริ่มจากพอชอบมันก่อนมั้งครับผมแล้วก็ พอมันพอมีโอกาสติดต่อมาแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดีที่สุดเราทำโจทย์ตามที่ลูกค้าต้องการเรา develop ออกมาอย่างเงี้ยครับผมก็คือค่อยๆค่อยๆ adapt ค่อยๆเปลี่ยนให้มันไปอยู่ในแบบเหมือนไปอยู่ในวงการเดียวกันที่มีทั้งความบันเทิงด้วยแล้วก็มีทั้งวงการอาหารที่พ่วงเข้าไปด้วยกัน
ยังไงอย่างนั้น
อย่างนี้ถ้าไม่เป็นนักแสดงเป็นเชฟอย่างเดียวมันก็สามารถเลี้ยงตัวเราได้
เออไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้นผมยังไม่เก่งขนาดนั้นไงยังไม่เรายังไม่เก่ง
แล้วจริงๆมองไปถึงขั้นนั้นไหมอ่ะเป็นอาชีพรองไปที่ไม่ใช่อาชีพเสริมอ่ะเพราะว่าคนหลายคนมองว่านักแสดงมันอาจจะไม่มั่นคง
แต่มันสำ เออมีอาชีพที่หนึ่งอาชีพที่สองอะไรเงี้ย
ก็จะโอ้ก็ คือที่จริงก็มี อยากเป็นอยากให้อยากมีโปรเจกต์ end game อยู่เหมือนกันที่เป็นแบบ ที่เป็นตัว fine dine ที่เป็นตัวร้านอาหารอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
แต่ว่าแค่ยังไม่ได้ develop มันต่อ
อย่างอาหารนี่มันมีหลายแบบนะจริงๆตัวเจมส์ถนัดอาหารรูปแบบไหน
คือ เอาเราคุ้นชินกับรสชาติอาหารไทยที่สุดเนาะแต่แบบเราไม่ได้รู้จักพวกวัตถุดิบไทยเยอะขนาดนั้นก็อาจจะถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็น personal ที่ชอบก็จะไปทางแบบอาหารสเปน Spanish อะไรเงี้ยครับผม Spanish Mediterranean ไปแนวนั้นมากกว่า
อ่าฮะ งั้นแสดงเต็มถนัดอาหารต่างชาตินานาชาติมากกว่าที่จะ
อาหารไทยทำยาก
ทำอาหาร ทำเนี่ย
ยากเหรอ
<laughs> อาหารไทยทำยาก
อืม
มาก
เพราะว่าเครื่องประกอบมันเยอะเหรอหรือยังไง
เครื่องมันเยอะ
เยอะครับผมว่าแบบอาหารไทยเป็นอาหารที่มันค่อนข้าง complex มากๆอะไรเงี้ยจะตำน้ำพริกทีนึงต้องใช้ตั้ง20อย่างเงี้ยมันก็
อืม
เออมันก็จะยาก
อืมพอได้ลงครัวจริงๆแล้วแบบว่า detail ต่างๆมัน ต้องใช้เวลาอยู่กับมันนานแค่ไหน
มันนานนะครัวมันเป็นอาชีพที่ แบบการทำครัวมันต้องใจเย็นประมาณนึงอะ
อืม
บางอย่างมันใจร้อนแป๊บหนึ่งไม่ได้เลยแบบ มันก็จะพังหมดเลยอย่างเงี้ยก็เข้าครัวก็ทำให้ใจเย็นลงประมาณนึงนะ
เออใคร
แต่ถ้าอย่างการเตรียมวัตถุดิบหรือการประกอบหรือว่าเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งล้างนั่งเก็บอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่าคนที่ไม่ชอบทำอาหารเพราะว่าไม่อยากล้างแต่ว่าถ้าเรามีคนที่ล้างที่บ้านก็จะ enjoy กับการทำอาหารแล้วแต่ผมล้างเองนะ
คือเหนื่อยไหมเจมส์ก็ต้องทุ่มเวลากับมันเยอะเลยนะอย่างบางอย่างทำอาหาร
คือผมว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนแบบเราซื้อเสื้อผ้ามาตัวหนึ่งแล้วเราแบบส่งซักแห้งเพราะว่าเราอยากให้มันแบบไม่ได้หดหรือไม่ได้อะไรเงี้ยการดูแลเครื่องครัวการล้างครัวมันก็เหมือนกันเราอยากให้ อุปกรณ์ที่เราซื้อมามันอยู่กับเราได้นานที่สุดเพราะว่ามันก็ไม่ได้ราคาถูกเนาะเออ
อืมคนช่วยชิมใครฮะ
คนช่วยชิม <laughs> ก็มีหลายคนเอาคนไหนล่ะ
เออ
เอายังไงแต่ยังตอบงี้ดีเพื่อนอย่างนี้เหรอเออ
เออ เออ
คอมเมนต์จากคุณสนิทดีกว่า
อืม
ครับผม
เขาว่าก็ชิมเขาไปบ้าง
เขาชิมว่าไงบ้างคะ
ชิมชิมชิมเขาก็บอกตรงๆคือเวลาปกติเราทำเนี่ยเราก็จะทำเป็นรสชาติเราอยู่แล้ว
อืม
ก็ต้องมีแบบคนอื่นมุมมอง อีกมุมมองหนึ่งเพื่อเข้ามาบอกว่าเฮ้ยเค็มไปนะเฮ้ยแบบอันนี้มันยังไม่อูมามิว่ะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้รู้สึกว่าขาดรสชาตินี้ไปขาดรสชาตินี้ไปอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็ต้องรับฟังคอมเมนต์เพื่อปรับแก้เพื่อค่อยๆให้แบบ skill มือเรามัน stable ประมาณหนึ่ง
ลินกลับนี่ไงกลับ
อืม
เดี๋ยวมึงอยู่มึง พี่เจมส์ช็อต feel เลย
อ่ะแล้วงานในวงการล่ะคะ
อะไรนะฮะ
งานในวงการตอนนี้มีอะไรอัปเดตกับแฟนๆบ้าง
มีครับแต่ว่าก็ <laughs> ผมเซ็นสัญญาห้ามพูดไว้อะก็เลยพูดไม่ได้
อ้าวจริงเหรอ
<laughs>
มันคือโปรเจกต์มันยังไม่เริ่มเหรอเจมส์หรือยังไง
อ่ะเออเนี่ยหลอกถามอีกแล้วนะ
อ่า อ่า
<laughs> คือพูดได้แหละครับผมโปรเจกต์คือ
อืม
ตอนนี้มีโปรเจกต์หนึ่งที่อยู่ในขั้นตอนการ post production
อืม
แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งกำลังจะเริ่ม production
อืม
ครับผมก็คือคิดว่า น่าจะอีกสัก6-7 เดือนอย่างเงี้ยน่าจะได้เห็นกัน
อ่า เป็นภาพยนตร์
แอบ
<laughs> พี่สรุปให้ไง
ช่วยผมจ่ายไหม
แสดงว่าปีนี้ก็จะได้เห็นเจมส์มากขึ้น
<laughs> จึงจะเห็นไง
คิดว่าน่าได้เห็นปีนี้นะครับ
อืม
เราก็ยังไม่ได้รู้ไทม์ไลน์ที่เป๊ะขนาดนั้นแต่คิดว่าน่าจะ
อืม
สิ้นปี
อ่า
อืม
คือสิ้นปีเราจะได้เห็นผลงานของเจมส์แน่นอน
ด้วย
หวังว่าครับผมก็หวังเช่นเดียวกันว่าจะได้เห็น
อืม ด้วยช่วงหลังๆมานี่แบบเจมส์ไม่ค่อยเห็นเจอหน้าเจมส์เลย
เออแน่นอนนะ
ใช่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 
คิดถึงงานวงการขนาดไหนฮะ
คิดถึงผมเหรอไม่อะคิดถึงเหรอ ที่จริงผมก็ทำงานที่เป็นแบบงาน production อยู่นะแต่แค่แบบ
อืม
แต่แค่ช่วงนี้เออใช่ช่วงนี้ผมแบบเหมือน off off อยู่อะไร
หายไป
อืม
อย่างเงี้ยเออแบบ off ไปถ่ายด้วย off แบบไป อยู่กับตัวเองประมาณนึงแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วค่อยแบบ รอพร้อมๆแล้วค่อยออกมา
อืมอยู่กับตัวเองนี่คือการทบทวนตัวเองเหรออย่างนี้
เออทบทวนตัวเอง
เขาบอกเวลาเขาไปแล้ว
ทบทวนตัวเองประมาณหนึ่งฮะ ตามหา ความหมายของชีวิต
Passion เออ
เจอ passion ใหม่ๆแล้วใช่ไหมตอนนี้
เป็นคำที่แบบเอาจริงมันคือข้ออ้างสวยๆของคนที่อยากพักแหละฮะเนาะก็ตามความหมายของชีวิต
ที่มันจะติดตัวไป
ไม่แต่ว่าผมว่าพอเราได้ไปอยู่กับตัวเองมันก็ได้คิดได้อะไรได้เจออะไรใหม่ๆกับตัวเองแหละ
คนไปแล้ว ไปแล้วนะ
โอเคค่ะเจขอบคุณมากค่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
นักข่า
ะ
ครับ
วก็เถียงอยู่นะเจก็ยืนงงเถียงอะไรกัน
เออ